ตอนนี้แชมป์สูง
The shadow will shortly begin to spread.
ผมมีปืนทองให้นะ ปืนทอง
The shadow thickens.
โดนพิษอีก
ไป ใครโดนอีก
ไม่ได้บ้านเหรอ
ไม่
ไอ้ปืนทอง
เกาะม่วง
รับเลย
เกาะม่วงรับอะไรแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
อ๋อ ไป go go ไปครับได้ลังได้ลัง โอ้อยากได้ตาเชีย อยากได้คมพริบตาด้วย 200 หืมเฮปป้า
อืม
เต่าว่ะ
โอ้ย น้ำแข็งแม่งปาด
โอ้เฮปป้าไอ้เหี้ย โอ้โอ้โอ้
เนี่ยหลังแม่งชาร์จนาน
เฮปป้าไม่มันไม่เติมทรายเลยนะ โอ้โห
โอ้ไม่โดนน้ำแข็งปาดนะ มันทำไมมันชาร์จสองอันแล้วยกได้วะ งงว่ะ
เกิดไหนเนี่ย
มันติ๊กนี่ ใครติ๊ก ใครมาทำกับข้าวตอนนี้ว่าหอมมันไหน โอ้ยสัตว์ นรก นี่ แค่ทำกับข้าวได้กินไหม ฮะ หอมไหม ใครไม่รู้ทำกับข้าวตอน กี่โมงเนี่ย
The shadow will shortly begin to spread.
อืมเจอละ
เดี๋ยวเย็น ต้องส่งแล้วส่ง ดีกันอยู่อ่ะไม่กลัว
แจม เป็นอีกสองที่
The shadow thickens.
รอกิน เฮ้ยตัวหลุด
โอ้ย พอกินอยู่เฮ้ย กิน กินละ กินละกินละ นี่ตัวนี้ตัวนี้
กินอะไรกินละ
กินยังกินยัง
แล้ว อืม
อืม กินกิน
เฮ้ยโคตรสายฟ้า
ระวัง F1 โอ้ยโดนเนี่ยตายแล้วนะ
เหนื่อย
ชุบก่อน เฮ้ย
เรา
ยาดิ ชุบชุบชุบเลย ไอ้เชี่ยมันชุบกัน เอาทรายมันดีกว่า เออ เอาเด้อ
โอ้ย
เออเออเออ บอก
เลย ตาย อุ้ย อุ้ย ตามได้ไหม
ทำได้อยู่
อย่าหมดเก็บไม่ทัน
อ่อนเหมือนกันเอียงก็ดังเลย เฮ้ยผมปิดตา ไอเลิฟ โฟกโฟกโฟกยาขั้นทองโฟก เอายา
เฮ้ย
ไปเชี่ยนมา
คน
บอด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 
เฮ้ย อุ้ย
เออ เออ
ได้เหรอมันบอดมันหนีดีจังวะ
บล็อก ตาย
อุ้ย อืม
The shadow will soon spread.
กินกินกิน เอายาเอายา มีกระบี่ไหม
นะครับไปไหน
พาอยู่กับเพื่อน
เฮ้เฮ้เฮ้
The shadow spreads.
พัดทองกับเพื่อน ไปจุ่มรูน เพื่อนมีตังค์เยอะ
มันไม่ให้บัตรทองผม
ที่แรกมันวางให้เรา ขอมันดิ อันไหนมาทิ้งให้ละผมพิมพ์บอกมันละไม่เอาพัดให้
อืม ใครเปิดทีอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ย มันมีบัฟเหรอ วิ่งวิ่งเนี่ย
เชี่ยมาแล้ว
หอกคลื่นร้าย ต้นพิตา
นี่มันละ
The shadow will shortly begin to spread.
ผมดับจิตเออ นี่แน่ มีกับเฮปป้าอยู่นะเอาให้ เออ
The shadow thickens.
อยากได้หอกอยากได้เงา
มานี่มานี่พกเอามานี่ ตี ยังไปคนเดียว ได้หอกหมึกเหรอ
หอกคลื่นร้ายเอาไว้บอก
เฮ้ยมันมาแล้ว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  ออก ตายหนึ่ง ตายสอง โอ้ยขี้ พกไปกินแดงก่อนพก
เล่นยินแล้ว
บล็อก เชี่ยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ทีเดียว หมดแล้วหมดแล้ว ปั๊มเลือด
ติดเบิร์น
ทีเดียวทีเดียว สวยสวยสวย
The shadow will shortly begin to spread.
ไป โอ้เชี่ย บล็อก ตัวเดียว เอาแม่ ทำอะไรเพื่อน ทำอะไรเพื่อน ทำอะไรเพื่อน
ไอ้ตี้เนี่ยที่ฆ่าเราในเบนเอ้ยชิมิ
ป่ะ
จำได้ เหมือนมันเล่นโยนเกม อีกตัวยิงปืนใหญ่อยู่ด้านนอก เพื่อ อ่อยให้เราเฉย